มีถุงลมยกขึ้นนะครับ ถุงลมยกขึ้น อ่าคันนี้เป็นยูโรแปดเป็นยูโรแปดที่สวยนะเพื่อนดูสิผมผมผมจะดูห่างๆนะอันนี้ถอยมาอีกระยะหนึ่งละ ดู สวยไหมครับ สวยนะ ใครไม่สวยไม่รู้ผมสวยคนเดียวแล้วกัน <laughs> เรามาดู ในด้านของซุ้มล้ออ่าช่างเก่งอนุญาตนะครับเปิดซุ้มล้อดูได้ คือ ให้เพื่อนๆดูใครที่มีรถอยู่นะครับนำตรงนี้ไปใช้ได้ นะครับ นี่ดูสิบล้อ ดูเอาเลยนะครับเราอาจจะไม่ได้ present อาจจะไม่ได้พูด นะครับดูสิขนาดว่าวาล์วแหววาล์วลมแบ่งมาถังเก็บหม้อพักตรงนี้ยังมีเกลม เพื่อเพื่อเพื่อโชว์กำลังแรงดันว่ากี่ปอนด์อยู่ตอนนี้ โอ้โหแล้วดูโชว์ขีดต้นเบิ่มเลยเท่ากำปั้นเลยอ่ะ ถุงลมนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเคล็ดลับนะเพื่อนๆอ่า ถ้าเกิดรถเรา สมมติว่ามันไม่มีงานสักหนึ่งเดือนเนี่ยควรจะหาควรจะหาเหล็กเนี่ยมาค้ำตัวถังไว้เพื่อที่จะไม่ให้ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวถุงลมอ่ะมันพับถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีงานเป็นเดือนอย่างเงี้ยเราอาจจะหาเหล็กมาค้ำถ้าเกิดว่าจอดนานๆแล้วถุงลมมันพับเกิดมันฉีกมันขาดเนี่ย ก็อาจจะต้องได้เสียเงินเรื่องถุงลมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครหมั่นสตาร์ทเครื่อง ตลอดก็ไม่มีปัญหานะ นะครับเพราะรถบัสมันส่วนมากใช้ระบบลมเนาะ อ่ามา นี่เสร็จแล้วล้อนี้เสร็จ โอ้โหนี่ล้อดุมของ scania เลย เรามาดูฝั่งนี้โอ้โหนี่ไงครับเคล็ดลับเนี่ยผมผมผมปิดนะดูสิปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ไฟตัวเฉลยละนี่ อืมอันนี้น่าจะเป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำ นะเพื่อนๆดูนะห้องน้ำ อ่านี่เป็นท่อ เป็นเลดนะ เป็นเลดลงมา อ่าตัวนี้คือหนึ่งเคล็ดลับสำหรับใครที่ ไม่อยากพูดเลยนะ หมายความว่ายังไงจะพูดดีไหมวะ อืมให้เพื่อนสังเกตเอาแล้วกันผมไม่พูดนะ ผมไม่พูดเพราะว่ามันมันน่าจะไม่ work นะ อ่าให้ดูให้ดูให้ดูแล้วก็เข้าใจเอาเองว่าเพื่ออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์ หรือยังไงก็เข้าใจเองหรือจะนำไปใช้กับรถตัวเองก็ ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะท่อท่ออุจจาระท่อห้องน้ำออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะตามนั้นตามที่เห็นนะไม่พูดนะ อ่าวาล์วลมแสดง อืมตัวนี้น่าจะเป็นวาล์วไฟฟ้า อืมวาล์วไฟฟ้าเนี่ยครับเป็นตัวใช้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ อ่าอันนี้วาล์วยก คือทุกประตูที่ระบบลมยิงมายังวาล์วส่วนต่างๆนะมีอ่า ประตูปิดเปิด มันดีตรงไหนรู้ไหมมันดียกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถุงลมลูกนี้รั่วเราสามารถปิดวาล์วตรงนี้ได้เลย โดยที่เรามาเปิดซุ้มล้อแล้วเราก็ปิดปุ๊บลมก็จะไม่จ่ายมาตรงถุงลมอะไรอย่างเงี้ย อ่ามันก็ เป็นการ เป็นการวางแผนไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับคนคนประกอบรถเท่านั้นถึงจะเข้าใจ นะครับ หรือถ้าเกิดการแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือเราก็ไปหักไปหักท่อ ไปหักท่อลมอ่ะหักพับแล้วก็ cable tie รัดเพื่อไม่ให้ลมมันรั่ว อย่างเงี้ยครับอ่าในฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันดูสิ โอ้ย แม่งตั้งแต่สมัยผมเอารถบัสมาทำอ่ะห้าหกปีอ่ะสียังสดอยู่เลย เนี่ยครับ ช่างเก่งเปิดไฟภายในรถให้ละเดี๋ยวเราค่อยไปดูในรถกัน อ่ะมา มาดู จุด น่าสนใจที่ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเลี้ยวยังไงวะสิบสองล้อแล้วล้อหน้ามันจะไปยังไง ใช่ไหมเพื่อนที่เราเห็นรถเอ่อรถหัวลากสิบสองล้ออ่ะมันสามารถที่จะยกหนึ่งล้อแล้วก็วิ่งหนึ่งล้อได้ถูกไหม พอมันลงน้ำหนักมากๆมันอาจจะลงอีกเป็นล้อคู่ใช่ไหมผมก็สงสัย มาวันนี้มีคำตอบ คำตอบแบบไม่พูดเราจะถ่ายเฉยๆนะเราไม่พูดเราจะเราจะถ่ายเฉยๆนะครับ โหเป็นเป็นสิ่งที่ได้รับโอกาสที่ดีจากช่างเก่งมากครับที่อนุญาตให้ช่องอาร์มบัสซิ่งมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ไม่ไม่ใช่แค่ถ่าย ไม่ใช่แค่ถ่ายจากตัวรถเฉยๆนะครับคือให้ดูซุ้มล้อด้วยนะครับ อ่าให้ดูซุ้มล้อด้วยถือว่า ถือว่าเป็นความลับของช่างเลยนะครับแต่ ช่างเก่งก็อนุญาตให้มาถ่ายนะครับผม ไป เรามาดูกันนะครับ สวยมากดูดิ หมูผมสนใจไฟดูไฟหลอดนี้เพื่อน แสงอะสวยเห็นดิ สวยอะเออแล้วก็มีระยิบระยับด้วย ผมว่าจบคลิปนี้ต้องมีคนเอา แสงไฟไปทำตามอ่ะคอยดูนะ วันก่อนผมไปถ่ายรถนฤมิตที่เขาอ่าทำไฟเป็นดวงๆติดกระจกอ่ะ หลังจากคลิปนั้นโพสต์ไป เต็มที่ประมาณสักห้าหกเดือน ผมสังเกตอันนี้ผมไม่ได้รู้นะผมสังเกตได้เฉยนะแล้วผมมโนเองว่ามีคนเอาเป็นแบบอย่างนะครับโอ้โหก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ นะ ล้อแม็กหมดเลยนะ ล้อแม็กหมดเลย นี่กันสแตนเลสใส่นี่ด้วยน้ำดูสิเพื่อน อันนี้ล้อหน้าล้อหน้าล้อแรกเข้าใจได้อ่า อืมถุงลมอ้วนมากเลยดูดิ ถุงลมอ้วนมาก อ้วนมาก คานหน้าเป็นคานของ scania เลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นอ่า กระบอก power เป็นเขาเรียกว่าคันชัก power ตัวทำให้ล้อหลังมันเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ครับ ผมก็ไม่ไม่ได้เก่งนะเอาเป็นว่า คือเรารู้แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวดีกว่าส่วนการต่อไม่ไม่ได้รู้เลย นะครับนี่คัสซีอูช่างเก่งนะครับ นะครับ มาเรามาดูส่วนล้อหลัง แต่จากสังเกตผมว่าน่าจะยกไม่ได้นะไม่ได้ยกได้เหมือนสิบล้อน่าจะวิ่งก็วิ่งสิบสองล้อไปเลยนะครับวิ่งก็วิ่งสิบสองล้อไปเลย มาดูตรงนี้นะครับ โอ้ อ่ะนะครับถุงลม โชคโอ้ต้นใหญ่มาก อ่ะประมาณนี้ดีกว่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ปิดเอาไว้ดีกว่า นะครับ ถือว่า ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ Amazing ไม่มีใครทำ แม้กระทั่ง แม้กระทั่งรถยี่ห้อดังๆก็ไม่มีใครทำแบบนี้นะครับ อืมมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับมันไม่ใช่ อ่าแต่ถ้าเกิดไปถามในเรื่องของ อ่า อัตราการกินน้ำมันหรืออะไรมันก็อาจจะต้องมีมีเป็นเรื่องธรรมดาเพราะจำนวนล้อมันเพิ่มนะครับผมแต่ถ้าเกิดถามเรื่องความเป็นหนึ่งถามเรื่องความ ความเท่ความไม่เหมือนใครนี่ก็ ก็ชัดเจนนะครับเพราะว่ามีมีคันเดียวในประเทศไทยนะครับผมมีคันเดียวในประเทศไทย นะครับผม โอ้โหแต่การทรงตัวนี่ผมว่าไม่ต้องพูดถึงนะ เป็นร้อยนี่คงนิ่งอ่ะ ลูกค้าดื่มกาแฟชั้นล่างนี่คงไม่มีเอียงนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นภายนอกเต็ม โอ้โหมันเป็นยูโรแปดที่ สวยมากๆคือทำไมถึงว่าสวย จังหวะการล้มเสา การขีดเส้นจากจากหน้าประตูเนี่ยครับลงไปยันติดท้ายตรงยูโรที่โน้มลงมา มัน มันได้ลงมันลงตัวมันดูลงตัวนะมันดูลงตัว มันดูลงตัวครับ สวยสวยสวยดู ว้าว ไปพูดถึง งานภายนอกขออนุญาตดูภายในนะครับ <laughs> ให้ พี่คนที่ดูแลรถ เขาเปิดประตูให้ดู นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ การดูภายในว่าเป็นยังไงว่ายืดไม่ยืดอะไรยังไง นะครับไปเดี๋ยวเรา ไปเดี๋ยวไปดูนี่ อ๋อขึ้นฝั่งนี้ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ นี่ขึ้นฝั่งนี้ นะครับ